แก้ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันต้องแก้แต่เด็ก แก้ที่ตัวบุคคล โดยที่ต้องไปเข้าที่ระบบของโรงเรียน แล้วก็ตัวคุณครู ซึ่งตอนนี้ก็มีโครงการเยอะที่ร่วมๆช่วยกันอยู่ ที่พี่รู้ก็จะมีมูลนิธิของยุวเสถียรคุณเขาสร้างโรงเรียนคุณธรรม และพี่ก็อ่านตามหนังสือหรือบทความของคุณมีชัยวีระวิทยะ ก็จะมีเรื่องของโรงเรียนมีชัยพัฒนา ก็สร้างเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีคุณธรรมมีจริยธรรมมากขึ้น นอกจากที่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมให้เยาวชนเราหรือคนรุ่นใหม่มีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นเนี่ย ไอ้บทลงโทษของคนที่กระทำผิดคอร์รัปชันเนี่ยมันช้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่ารัฐบาลก็ควรจะต้องปรับกระบวนการพิจารณาตัดสินคนที่ผิดหรือคนที่ไม่ดีคอร์รัปชันโกงกินเนี่ยให้เร็วขึ้น